ฝีมือการจอดรถของ อาเหลาครับ เขาเรียกอะไรถอยเข้าซอง
การเข้าซอง
<laughs> เดินหน้าเข้าซอง
หรือเจ้าหลังเข้าฮะ
เอ้ย นายจะถอยหลังเข้าจริงๆเหรอ ยกไหมช่วยกันยกไหม ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แจ๋วเลยแจ๋วเลย โอ้ โอ้ไปสอบใบขับขี่มั้ยเนี่ย แต่จะให้ขับรถพ่วง ไม่นะชาวแก๊ง เอาพ่อผ่านไปรับใบขับขี่ที่ชั้นสองได้เลย โอเคเรียบร้อย